ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องเพิ่มบุญแชนแนลจะนำทุกท่านมารับฟังในเรื่องการระงับความโกรธด้วยธรรมะเพื่อเพิ่มบุญในการรับฟัง ความโกรธเป็นอารมณ์ปกติที่คนทั่วไปก็คงเคยรู้สึก แต่ถ้าเราไม่สามารถควบคุมความโกรธของตัวเองได้ ก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาต่างๆ ดังนั้นเราจะต้องหาหลักยึดเพื่อระงับใจตนเอง อบรมใจตนเอง เพื่อระงับความโกรธให้ได้ ดังคำสอนของพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า หากสอนใจตนเองด้วยวิธีการต่างๆแล้ว ยังไม่อาจดับเพลิงแห่งความโกรธที่ลุกไหม้เผาใจเราอยู่ได้ วิธีต่อมาให้ลองใช้วิธีอบรมใจตนเองด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้า เช่น นึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์ที่ทรงสอนภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย หากโจรใจเหี้ยม พึงเอาเลื่อยมาเลื่อยเธอให้ขาด เป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ ถ้าผู้ใดยังคิดประทุษร้ายโจรนั้น ผู้นั้นยังหาชื่อว่าทำตามโอวาทเราไม่ พระองค์ทรงเตือนพวกเราว่า แม้จะถูกทำร้าย แต่ถ้าไม่โกรธ ความเจ็บนั้นจะอยู่เพียงแค่กายภายนอก แต่หากโกรธ ความเจ็บจากการถูกทำร้ายนั้น ซึมลึกเข้าไป เป็นความทรมานของจิตใจ และฝังแน่นอยู่ในใจ เป็นความเจ็บทรมานข้ามภพข้ามชาติ นั่นคือความพยาบาท อาฆาต จองเวรอย่างไม่มีวันจบ เพียงไม่โกรธเท่านั้น ชีวิตก็เป็นอิสระแล้ว จากการเป็นทาสของความพยาบาทจองเวร อีกพระโอวาทหนึ่ง พระองค์ตรัสว่า ผู้ใดโกรธตอบ ผู้นั้นเลวกว่าผู้โกรธก่อน ผู้ไม่โกรธตอบ ชื่อว่าเป็นผู้ชนะสงคราม ที่ชนะได้โดยยาก ผู้ที่รู้ว่าคนอื่นโกรธตัวแล้ว แต่ส่วนตนเป็นผู้มีสติสงบเสงี่ยมอยู่ ชื่อว่าประพฤติตนเป็นประโยชน์แก่คนทั้งสองฝ่าย คือทั้งแก่ตนและแก่คนอื่น พระองค์ทรงสอนไม่ให้ตอบโต้คนที่กำลังโกรธอยู่ด้วยการโกรธตอบ แต่ทรงสอนให้อภัย ให้รีบดับความโกรธในใจของตนนั้นลงเสีย เป็นที่พึ่งแก่ตน ทั้งยังเป็นที่พึ่งแก่คนอื่นได้ด้วย เพราะเมื่อเราไม่โกรธตอบ ไม่ทะเลาะตอบ ก็เหมือนไม่ยื่นมือออกไป รับการปรบของเขา เสียงปรบมือก็ไม่มี ปรบมือข้างเดียวย่อมไม่ดัง เมื่อไม่มีคู่ทะเลาะด้วย ไม่ช้าเขาก็เย็นลงได้เอง อย่าเป็นนักเสียสละไม่เข้าท่า ที่จะขอเย็นเป็นคนสุดท้าย หลังจากคนอื่นเย็นลงแล้ว มีคำสอนของพระพุทธองค์ที่ควรนำมาอบรมตนอีก เช่น คำสอนที่อุปมาคนขี้โกรธว่า เหมือนกับดุ้นฟืนเผาผี ที่ติดไฟทั้งสองข้าง ตรงกลางทั้งสองเปื้อนโคลน จะจับข้างไหนของปลายทั้งสอง ก็ล้วนแต่ร้อน จะจับตรงกลางก็เปื้อนโคลน หมายความว่าคนขี้โกรธเป็นคนที่คบยาก ใครที่คบด้วยต้องคอยระวังตัวอยู่เสมอ จะทำอะไรหรือจะพูดอะไร ก็ต้องคิดแล้วคิดอีก เกรงว่าจะทำให้เขาโกรธ อีกประการหนึ่ง คนขี้โกรธมักเป็นคนเข้าใจอะไรได้ยาก ต่อให้พยายามอธิบายอย่างไร ก็ไม่รับฟัง ดังนั้น เวลามีใครมาทำให้โกรธ อย่ารีบโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ไปตามที่เขาตั้งใจยั่วยุ อย่าให้ความรู้สึกว่า เจ็บใจจัง มันทำให้ฉันโกรธ มาทำให้เขาคนนั้นสมปรารถนา ถามใจเราดูว่า จะยินดีจะรับยาพิษที่มีคนอื่นมายื่นให้ด้วยความประสงค์คิดร้าย เอามาดื่มกินหรือไม่ จะยินดีรับก้อนถ่านไฟร้อนๆที่มีคนอื่นยื่นให้ด้วยความประสงค์ร้าย เอามาวางไว้บนหัวของตนเองหรือไม่ จะยินดีลงไปคลุกตัวในหลุมโคลนสกปรกเน่าเหม็น ตามคำท้าทายของเขาหรือเปล่า จะยินดีให้ใครเขาโยนก้อนหินอันหนักอึ้งลงบนบ่าอย่างไร้ความจำเป็นหรือไม่ การที่ยินยอมให้ความโกรธเกิดขึ้นในใจ โดยไม่รีบดับมันให้ทันที ซ้ำยังเติมเชื้อลงไป เร่งความโกรธให้แรงขึ้น เท่ากับว่าได้ยินยอมให้ผู้อื่นมาทำร้ายตัวเอง โดยตัวเองให้ความร่วมมือ การระงับความโกรธสามารถทำได้ด้วยตัวเราเอง ให้ระลึกถึงโทษของความโกรธ ว่าความโกรธนั้นให้โทษประการใด หาคุณมิได้เลย ผู้ไม่โกรธตอบผู้โกรธตนก่อน ผู้นั้นได้ชื่อว่าชนะสงครามที่ชนะได้ยาก ให้ระลึกถึงความดีของเขา เพราะแต่ละคนย่อมมีทั้งความดีและความไม่ดีอยู่ในตัว ถ้าหากความดี ถ้าหาความดีไม่ได้จริงๆ ก็ให้นึกถึงเขา สงสารเขาว่าต่อไปจะต้องประสบผลร้ายจากการประพฤติตนไม่ดีอย่างนี้ ให้นึกถึงความจริงที่ว่าการโกรธคือการทำให้ตัวเองทุกข์ คนที่โกรธแล้วเป็นสุขไม่มีในโลก ให้พิจารณาว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน กรรมที่เกิดจากความโกรธจะทำให้ตัวเองตกต่ำลงไปอีก ให้พิจารณาพระจริยาวัตรในปางก่อนของพระศาสดาว่าพระพุทธเจ้าของเรานั้น กว่าจะตรัสรู้ได้ทรงบำเพ็ญเพียรบารมีทั้งหลาย ตลอดเวลายาวนาน ได้ทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่น โดยยอมเสียสละแม้แต่พระชนชีพของพระองค์เอง เมื่อทรงถูกข่มเหงกลั่นแกล้ง เบียดเบียนด้วยวิธีการต่างๆ ก็ไม่ทรงแค้นเคือง ทรงเอาดีเข้าตอบ ถึงแม้เขาจะตั้งตัวเป็นศัตรู พิจารณาอานิสงส์ของเมตตา ความโกรธมีโทษก่อผลร้ายมากมายฉันใด เมตตาก็มีคุณ ก่อให้เกิดผลดีมากฉันนั้น ผู้มีเมตตาย่อมสามารถเอาชนะคนอื่น ซึ่งเป็นชัยชนะที่เด็ดขาด ไม่กลับแพ้ ผู้ตั้งอยู่ในเมตตา ชื่อว่าทำประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมะทุกท่าน และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำ